การขับแบบออฟโรดเนี่ยเขาบอกมาว่าขับสบายแต่ก็สามารถลุยได้ จะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาไปลองขับกัน 3 2 1 ไป โอ้โห ไหลๆนิดนึงนะฮะ เบรก เดี๋ยวโค้งไป คุณดูเนินสลับต่างๆ นานานะ ไป เฮ้ย 10เนี่ยไม่เกิน 10เนี่ย คุณสามารถกดกล้องรอบคันดูได้ ดูช่วงล่างนะจำนะ 3 2 1 นี่ดูช่วงล่าง เฮ้ยใช้สั่นสะเทือนได้ดี อันนี้เหยียบเต็มไป คุณดู 60 มา คุณดู ลงตรงนี้ไปหน่อยดิ ลงเนินขอโค้งนี่หน่อยนะ คุณดูนะ วุนี่ all new ท้ายก็จะปัดๆหน่อย นี่คุณดู เออนี่เห็นปะคุณดู ดูช่วงล่าง โอ้โห ดูดิ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง cokey p ผู้ชมวันนี้เราอยู่กับ All New Mitsubishi Triton นะเป็นตัว Double Cab 4 ประตูยกสูงนะครับ รุ่น 2.4 Ultra เกียร์อัตโนมัติขับ 2 นะครับ ราคาค่าตัว 1,027,000 บาท แต่บอกก่อนว่าราคา 1,027,000 เนี่ยนะฮะคือรุ่นแบบโน้นที่เป็นรถเปล่าๆ อันเนี้ยจะมีการตกแต่งเพิ่มเติมเป็น accessory เช่นอะไร เช่นโลโก้ Mitsubishi ตรงนี้นะนี่แต่งเพิ่มโป่งตรงนี้แต่งเพิ่มนะครับ แล้วก็กันศาสตร์ขอบประตูด้านข้างนะฮะ sport bar ด้านหลังตรงนี้แต่งเพิ่มทั้งหมดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นรุ่นที่เขาโชว์มาว่าอุปกรณ์ accessory เป็นอะไรบ้าง ถ้าราคาค่าตัว 1,027,000 เนี่ย standard คือแบบนี้ คลิปนี้เราจะพาไปลองขับออฟโรดนะครับ ตัว Mitsubishi Triton กันดูซิว่าเป็นยังไงเนี่ย 127,000 บาท เครื่องยนต์ของเขาตอนนี้ที่แรงที่สุดของ Triton เนี่ย คือเครื่องดีเซล Hyper Power 2.4 ลิตร 4 สูบ เทอร์โบ 184 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 430 นิวตันเมตร เกียร์เป็นออโต้ 6 สปีดนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยนะฮะเป็นอิสระปีกนก พร้อมเหล็กกันโคลงด้านหลังเป็นแหนบซ้อนแผ่นตามสไตล์กระบะ ซึ่งจุดยึดนะฮะแล้วก็การติดตั้งตัวปีกนกรวมไปถึงองศาต่างๆ มีการปรับทั้งหมดทำให้รถเนี่ยมันมีความ soft มันมีความนุ่มมากขึ้น รวมไปถึงการขับแบบออฟโรดเนี่ยนะฮะเขาบอกมาว่าขับสบายแต่ก็สามารถลุยได้ เพราะฉะนั้นจะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาไปลองขับกันแต่บอกก่อนว่าอันเนี้ยไม่ได้ลองแบบออฟโรดความเร็วสูงมากมายนักนะ เป็นแบบมี limit นิดหน่อยนะครับก็จะมีแบบ 60 ไม่เกินนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ได้ลองแน่นอนว่าเวลาขับไปเจอหินกรวด เวลาเราใส่คันเร่งเต็มๆ ท้ายปัดไหมอาการการทรงตัวต่างๆ เป็นอย่างไรพวงมาลัยที่มันเบาขึ้นการเก็บเสียงที่มันดีเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าก่อนไปลองขับกันนะครับ เราจะพาทัวร์รอบคันไวๆก่อนนะครับนี่คือตัว All New Triton ที่มีการตกแต่งพิเศษ ถ้าไม่แต่งก็จะไม่มีตรงนี้แค่นั้นเองนะชุดโคมไฟหน้า daylight ต่างๆเป็นแบบนี้ทั้งหมดซึ่งเรารีวิวกันไว้แล้วนะครับแล้วก็ด้านข้างอันนี้คือชุดแต่งโป่งซุ้มล้อตรงนี้ล้อนี้ standard นะครับล้อที่ให้มาจากโรงงานเนี่ยเป็นสเปค 26560 R18 นะแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นชุดแต่งขึ้นมาแต่บันไดมีมาให้ปกตินะครับกล้องรอบคันมีมาให้ standard อยู่แล้วกันศาสตร์อันนี้เป็นของแต่งนะมือจับเป็นโครเมียมเป็น keyless นะครับนี่คือด้านข้างตรงๆของตัวไทรทันที่มันมีความเหลี่ยม ผมว่ามันดูดีนะ ดูดีขึ้นเป็นรถที่มิติตัวถัง dimension อาจจะไม่ได้ใหญ่สุดนะตอนนี้ยังต้องยอมรับว่า Next Gen Ranger เนี่ยใหญ่ที่สุดแต่การจัดสรรห้องโดยสารภายในโคตรดีผมขับมาถึงจังหวัดสระบุรีเนี่ยนะฮะผมรู้เลยว่าด้านหน้าด้านหลังนั่งสบายจริงอันนี้เป็นข้อสังเกตคันนี้นะฮะแม้ว่าจะเป็นตัวท็อปขับ2ดิสเบรกแค่คู่หน้าด้านหลังยังเป็นดรัมเบรกอยู่ยังไม่ได้ดิสเบรก4ล้อ นะ ข้อสังเกตนะครับที่ผมอยากจะบอกกันแล้วก็โป่งซุ้มล้อด้านหลังก็จะมีเหลี่ยมสันประมาณนี้ไฟท้ายเนี่ยเป็นทรงทีนะทีแนวตั้งแบบนี้แล้วก็ด้านหลังตรงเนี่ย ดูมิติตัวถังเห็นป่ะมันมีความบึกบึนมันมีความ tough มากขึ้นนะฮะแต่ก็ยังมีเอกลักษณ์ความเป็นมิตซูบิชิอยู่นะเนี่ยรถ standard ที่ไม่ได้มีการตกแต่ง นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับก็เดี๋ยวพาไปลองขับแบบออฟโรดกันดูซิว่าเป็นไงภายในเนี่ยผู้ชมเปิดประตูออกมา เนี่ยวัสดุมันดีนะแล้วก็ไอ้สลัก ล็อกตรงเนี้ยเหตุผลที่เขายังมีเขาบอกว่าเวลาขับรถเราสามารถเห็นด้วยหางตาว่าตรงเนี้ยมันดึงขึ้นมามันล็อกรถหรือยังมันคือประโยชน์นะครับแต่ก็อย่างว่านะถ้าเกิดคุณไม่ชอบคุณบอกว่าสมัยนี้มันเป็นการล็อกแบบนี้กันแล้วแต่ใช่ไหมมันแล้วแต่มุมมองแต่นี่คือเหตุผลที่ให้มานะฮะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้เป็นวัสดุหนังบุนุ่มมือจับตรงนี้ผมชอบ ดูดีนะครับ เป็นหนังเป็นลายคาร์บอนนะครับเบาะนั่งตรงเนี้ยนะฮะทางมิตซูเขา confirm มาเลยว่าเป็นกระบะ รุ่นเดียวในตอนนี้นะครับที่คุณสามารถปรับแบบเนี้ย เข้าออกรางยาวที่สุด อันนี้คือ เข้าชิดสุดเดี๋ยวผมจะลองถอยสุดดูนะดูซิว่ามันถอยได้เยอะขนาดไหนเขาบอกว่ามันถอยได้เยอะสุดแล้วณตอนนี้นะ ปิกอัพ4ประตูในไทย เฮ้ยเยอะจริงว่ะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเยอะจริงเยอะจริงยอมรับ ตอนแรกนึกว่าสุดแค่นี้โอ้ อันนี้คือถอยสุดอันนี้คือถอยสุดเลยมิตซูบิชินะฮะ เขาโชว์มาให้ดูแล้ว รางยาวจริงแล้วก็เป็นรุ่นเดียวที่เนี่ยมีการปรับ ตัว air lumbar ด้านหลังมันทำให้มันนั่งสบายขึ้นนะครับส่วนพวงมาลัยดีไซน์แบบนี้ grip ต่างๆก็บอกว่านุ่มดีนะส่วนภายในเนี่ยดีไซน์เป็นแบบลักษณะแนวนอนเน้นทัศนวิสัยเน้นความกว้างนะครับจอ 9 นิ้ว Apple CarPlay Android Auto จอนี้นะฮะก็เอาง่ายๆมันเหมือนแบรนด์หนึ่งแหละนะเหมือนนิสสันนั่นแหละนะแต่ทางมิตซูบิชิก็บอกว่าเขาพัฒนาเอง 100% ไงแต่ในแง่ของการใช้ซัพพลายเออร์นี้เราไม่รู้ไงเพราะว่ามิตซูบิชิกับนิสสันเขาก็เป็นพันธมิตรกันอยู่แล้วถูกต้องป่ะนะครับตรงเนี้ยดีไซน์สวยในมุมผมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองขับออฟโรดกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง cokey P ด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยเปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้ Raw Essenso กาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุด หาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้า เปลี่ยนมุมกล้องแล้วไปลองขับออฟโรด All New Mitsubishi Triton 2.4 Ultra เกียร์ออโต้ขับ 2 127,000 บาท 184 แรงม้าคันนี้กันเลยครับ ผู้ชมตอนนี้นะเราอยู่กับ All New Mitsubishi Triton นะฮะ 2.4 Ultra เกียร์ออโต้ขับ 2 นะครับ 127,000 บาทที่มาพร้อมเครื่องดีเซลนะฮะเขาเรียกว่าเป็นตัวดีเซลตัวใหม่เลย 2.4 เทอร์โบเนาะ 184 แรงม้า 430 นิวตันเมตร เกียร์เป็นออโต้ 6 สปีดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองในโหมดการขับขี่แบบออฟโรดแบบนี้ดูนะฮะว่าเป็นยังไง แล้วก็ พอเขาไปลองแบบลุยทาง dirt ทางเป็นแบบหินกรวด หินลอยๆ แบบนี้นะครับ ในการขึ้นเนินนะครับ ในการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง หรือว่าในการเบรกในการออกตัวนะครับ ถึงเนี่ยความเร็วประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเงี้ย มันจะไปได้ในลักษณะแบบไหน ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นการทดสอบ All New Mitsubishi Triton นะครับแบบออฟโรดครั้งแรกเลยนะครับ น่าสนใจมากๆ มา เดี๋ยวรอคิวก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับว่าเป็นอย่างไรแล้วก็พอขับแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปสรุปรวมความให้ฟังอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร Hyper Power นะครับ ตอนนี้ยังเป็นโบเดียวอยู่นะ ตัว 204 แรงม้าเนี่ยนะ จะอยู่ใน Athlete ซึ่งเดี๋ยวอนาคตจะมา แต่ตอนนี้ที่ขายในตลาดในไทยเนี่ย แรงที่สุดคือ Hyper Power 2.4 นะ 4 สูบ 184 แรงม้า 430 นิวตัน เกียร์ออโต้ 6 สปีด แล้วก็จะมีตัวเลือกที่เป็นเกียร์ manual นะ แต่เป็นรุ่น Prime นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองพร้อมกันคุณผู้ชมนะ ลองดูซิว่า0ถึง100 เป็นไงนะครับ แล้วก็ดูช่วงล่างดูการควบคุมตัวรถซิว่าเป็นยังไง เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะฮะ เราขับแบบทาง on-road มาแล้ว ถือว่ารถคันนี้นะ เรื่องการเก็บเสียงเรื่อง handling พวงมาลัยนะครับ แล้วก็เรื่องความนุ่มนวลของช่วงล่างเนี่ยผมว่ามันมาในลักษณะแบบ passenger car มากขึ้น ขับสบาย เครื่องไม่ได้แบบว่าเสียงดัง เก็บเสียงดี พวงมาลัย ในย่านความเร็วต่ำไม่เกิน120อย่างเงี้ยผมว่าน้ำหนักกำลังดีเลยรวมไปถึง ท่านั่ง position ต่างๆ แล้วก็แดชบอร์ดที่เขาเน้นการดีไซน์แบบ horizon แบบนี้ก็คือเป็นแบบเส้นขอบฟ้าที่จะเน้นแบบกดลงมาด้านล่าง แล้วก็ออกด้านข้าง คล้ายๆอะไรคล้ายๆ Civic อะ Civic ตัวใหม่แล้วก็ CRV ที่มันจะเน้นแบบเนี้ยเน้น wide นะครับเน้นเพิ่มทัศนวิสัยต่างๆ นานา จอนี้นะถ้าเกิดเป็นตัวท็อปเนี่ยจะเป็น 9 นิ้ว Apple CarPlay แบบ Wireless ได้นะ Android Auto ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นจอ 10 นิ้ว นะครับ โอเคไป เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันนะครับอ่ะตอนเนี้ย เราลองแบบออฟโรดกันนะฮะดูซิว่าช่วงล่างที่เรานะฮะไหลๆแบบนี้จะรู้สึกอย่างไรบ้าง แล้วก็ feel เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเบรกตรงธงแดงก่อนนิดนึง เดี๋ยวเราพุ่งไปตรงนี้นะครับ take ตัวจนถึงความเร็วประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็เบรกด้านหน้าเลี้ยวกลับขึ้นเนินนะครับ ไหลลงมานะจำตรงนี้นิดนึง แล้วก็วนเป็นเลข 8 ไปดูซิว่าช่วงล่างการขับขี่ต่างๆเป็นไง แต่ต้องบอกกับผู้ชมว่า ณตอนนี้ยังไม่มีตัว Active Yaw Control นะ เพราะเขาจะมีเฉพาะรุ่นขับ 4 นะครับ ตัวท็อปนั่นเอง ตอนนี้ยังไม่มีนะเดี๋ยวออกตัวตรงนี้ดูกัน เขาจะปล่อยไปให้ ห่างๆกันหน่อย จะได้เพิ่มเติมความปลอดภัย เดี๋ยวเราเหยียบตรงนี้เลยนะ โอเค นี่ขับ 2 เกียร์ 6 speed ออโต้นะครับ 184 ม้า 430 นิวตัน นะฮะ ลองทางออฟโรดกันหน่อย อาจจะไม่ได้ลุยดุดันเหมือน Raptor นะฮะดุดันไม่เกรงใจใครอะไรขนาดนั้น แต่เนี่ยน่าจะพอจับ feel ได้ว่า พอมันมาขับแบบออฟโรดแบบเนี้ย การซับช่วงล่างอะไรต่างๆ มันเป็นอย่างไร ดูดีนะ คือภายนอกคุณผู้ชมลองมาแชร์กันหน่อยซิว่า คุณรู้สึกว่าสวยขึ้นไหม ในมุมผมผมว่าดูสวยนะ บางสีจริงๆ ผมไม่ค่อยชอบสี Athlete สีส้มอ่ะ ผมว่าสีขาวกับสีเทาหรือสีดำอ่ะสวย แล้วส่วนภายในอันนี้ในมุมผมผมว่าสวยขึ้นเยอะ 3 2 1 ไป โอ้โห ไหลๆนิดนึงนะฮะ เบรก เมื่อกี้ก็ตัว traction ติดขึ้นมานะครับ แล้วก็เลี้ยวโค้งไป คุณดูเนินสลับต่างๆ นานานะ ไป เฮ้ย มันนุ่ม มันนุ่มแบบ นุ่มแล้วไว้ใจได้อะตรงนี้ไหลขึ้นมานะฮะ ความเร็วประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งความเร็วประมาณ 10เนี่ยไม่เกิน 10เนี่ย คุณสามารถกดกล้องรอบคันดูได้นะครับ ถ้าเกิน 10 มันจะตัดกล้องดับลง แล้วก็ลองปล่อยเนินไหลลงมาตรงนี้มา ปล่อยนะ นุ่มว่ะ ช่วงล่างนุ่มเลย นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ขออนุญาตไหลไปที่ความเร็วประมาณ 20 ที่เขาบอกมานะครับ ดูช่วงล่างนะจำนะ 3 2 1 วู้ฮู้ ใช้ได้นะครับ ไป ขวาต่อ ลองโค้งตรงนี้หน่อย นี่ดูช่วงล่าง เฮ้ยใช้ได้นะ คืออาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามัน firm หรือกระชับหรือแบบมั่นใจขนาดเหมือนพวก Ranger Raptor หรืออะไรขนาดนั้นนะ แต่เฮ้ยมันนุ่มแล้วมันซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี อันนี้เหยียบเต็มไป คุณดู 60 มา คุณดูเห็นป่ะ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นขับ 4 จะแน่นกว่านี้ firm กว่านี้เหมือนกันนะครับ อ่ะเบรก ลงตรงนี้ไปหน่อยดิ ลงตรงนี้ไปหน่อยดิ ลงเนินตรงนี้หน่อย ไปเลยนะครับ ขึ้นตรงนี้ไปนะ ชมไป ขอโค้งนี่หน่อยนะ คุณดูนะ วูนี่ All New Triton เข้าโค้งตรงนี้สัก 40 กว่า ก็ขับง่ายนะ คือพวงมาลัยอาจจะไม่ได้คม อาจจะไม่ได้แบบว่า firm กระชับอะไรขนาดนั้น แต่ถือว่าการตอบสนองผมว่าใช้ได้เลยนะ เออ คุณดูดิ เนี่ย การเข้าโค้งเห็นป่ะ การปัดเนินต่างๆนะฮะ เราก็ต้องควบคุมหน่อยความเร็วเนี่ย ต้องมี speed ที่มี limit นิดนึง นี่ดูการเข้าโค้งนิดนึง ไฟนะฮะ นี่คุณดูขวาไปนี่ ลองเป็นเลข 8 ดู มันจะดูเหมือนแบบไหลๆหมุนๆหน่อยนะ แต่จริงๆเอาอยู่นะครับ และนี่ขับ 2 คุณอย่าลืมนะฮะว่ามันเป็นแบบนี้นะ เพราะมันขับ 2แต่เหยียบเต็มมาหน่อยดิ เหยียบเต็มมาหน่อยดิ ท้ายก็จะปัดๆหน่อย นี่คุณดู เออ นี่เห็นปะเฮ้ยเอาอยู่ว่ะ ผมเชื่อว่าถ้ามี Yaw Active Control เนี่ยจะดีกว่านี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบมันช่วยมากนะครับ ทั้งเรื่องช่วงล่าง ทั้งเรื่องของระบบที่มันจะช่วยเกาะโค้งที่มีใน Xpander Cross นะฮะ โอเค ใช่ไหมไปนะครับ ขวาตรงนี้ต่อไป หักไป Speed Limit ขอเหยียบเต็มมาหน่อย คุณดูช่วงล่าง โอ้โห ดูดิเห็นป่ะเนี่ยคุณดูดิ ช่วงล่างดีนะ โอเค เป็นรถที่อาจจะแอบพวงมาลัยเบาไปหน่อย แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดขับเก่งๆ ขับสนุกแล้วไททันเนี่ยเขามี DNA ความเป็นรถแรลลี่อยู่แล้ว Ralliart เนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะตอบโจทย์นะฮะ คนใช้ได้เลย โอเค เดี๋ยวขอเบรกหน่อยนะฮะ เบรกแล้วก็ลองเข้าเกียร์ R นะฮะ ดูกล้องหน่อยสิ นี่คือกล้องรอบคันที่มีให้ ผมรู้สึกว่าชัดแต่ contrast จัดไปหน่อยนะครับ contrast จัดไปนิดนึง ไป ประมาณนี้นะครับในการขับออฟโรดนะฮะ ก็มาเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูรีวิว POV ในการขับขี่แบบปกติต่อนะครับผม